นี่ก็มาเป็นนางเอกเก็บบักกะทันสวยอยู่ โอ้ยโอ้ย เต็มเบิด แนวพันธุ์น้อยตัวนี้ มีหลาย มีหลายแบบหลายอย่าง มีอยู่ ปลูกไว้หลังบ้านหั้นมีอยู่ หกชนิด แนวยาว แนวป้อม แนวมนมน แนว มีอยู่หกชนิด เก็บมาแล้วก็ชามหนึ่ง แล้วก็ตาหนึ่ง อืม แล้วก็ชามหนึ่ง นี่ แต่ละแนวต่างกัน แนวนี้หั้นมันมีหกชนิด แฮ่นี่ก็แนวหนึ่ง กรอบคือกัน แนวยาวนี่ ก็แนวหนึ่ง พันธุ์นี่ก็แนวหนึ่ง ตัวนี้นี่แซ่บ คักหลายตัวนี้ ป้อม แนวน้อยน้อยบัดนี้ กินนี่กรอบแกรบกรอบแกรบ มะกะทันจะมีอยู่หกอย่าง อย่างที่หนึ่งหน่วยป้อมๆกรอบๆ ป้อมหน่อย
Go sweet to me.
โอ้ นี่หน่วยมุ่น แฮงแซ่บคักตัวนี้ นี่เด้ อย่างที่สองนี่ อย่างที่สาม เป็นกลมๆ หน่วยใหญ่
We
อย่างที่สี่สีส้มๆหน่อยหนึ่ง
E D M.
เป็นยาวๆ ยาวบ่ปานใด บ่แห้ง กรอบตัวนี้ ตัวนี้นี่ยาว แซ่บคัก ยาวๆยาวๆ เด้ มีอยู่หกอย่าง แตกต่างกันไป ได้บักหลาย ถุงละสามเหรียญเด้ ถุงละสามเหรียญเด้ นี่เด้ หายใส่ถุงไว้แล้วเบิดแล้ว นี่เด้ หายถุงเท่ากันเบิด ถุงละพาวกว่า ถุงละสามเหรียญนี่เด้ ได้อยู่เที่ยวหนึ่งประมาณสิบกว่าถุงซาวถุง เอาปนกันเบิดทุกอย่าง เฮ็ดเป็นถุงไว้เพราะว่าเวลาไปการ เพิ่นก็สั่งแล้วก็เอาไปบ่อนเฮ็ดเวียกนำหรือว่าเพิ่นมาเอานำเด้ โอเค จบลงเท่านี้เด้อ